ทุกคนนะชอบรถมือสองเหมือนกันเนี่ย ผมฝากกดติดตามช่องผมไว้หน่อยนะครับ ผมจะพามาส่องมาดูรถมือสองนะครับ โอเค วันนี้วันที่ 21 ธันวานะครับ ผมพามาดูรถมือสองนะครับ ในเว็บ Carro นะ ไม่เกิน 200,000 บาทครับผม ก็คันที่ผมสนใจนะวันนี้นะ นี่มีตัวนี้ครับFord Fiesta ปี 2011 คันนี้ขายที่ 179,000ครับผม ก็เลขไมล์ 120,000ยังไม่น่าเกลียดเครื่อง 1,600 Ford Fiesta เนี่ยก็เป็นรถที่ค่อนข้างอเนกประสงค์นะ ใช้ง่ายแล้วก็ไม่จุกจิกนะครับสำหรับผมนะ ประหยัดน้ำมันด้วย ก็มันไม่ได้ดูเก่ามากนะสำหรับผมอะก็โอเคครับแสนกว่าบาทนะ ก็สำหรับเขาเรียกว่าอะไรวิ่งในเมืองวิ่งอะไรก็โอเคนะ เป็นรถวัยรุ่นนะผมว่านะ นี่ครับผมสภาพรถนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็สีถือว่าค่อนข้างสวยนะครับ เนี่ยแม็กก็โอเคครับผมสภาพค่อนข้างดีนะครับ ก็ต้องไปเช็คหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ นี่ครับผมก็จะกอรูปไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ คันนี้เป็นเบาะหนังนะครับ นี่พวงมาลัยข้างในก็ดู ผมพูดได้ว่าดูดีอะคันเนี้ย Ford Fiesta นะมันไม่ขี้เหร่เนี่ย ดูแบบดูไฮเทคอะครับ นะไม่ได้ดูแย่มากก็170,000ผมว่าคุ้มนะครับสำหรับผมเนี่ย เบาะอะไรเนี่ยดูดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับผมพวงมาลัยนะ ไม่ใช่multifunction นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะ Ford Fiesta คันนี้นะครับ ก็นี่ครับพรบนี่มียางมีล้อสำรองนะครับ อยู่ข้างหลัง ก็สภาพเครื่องนะครับ เจ้าของเปิดหมดข้างในดูใหม่มากนะครับ นี่ข้างหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างและอเนกประสงค์นะครับ ก็ถ้าหามาแล้วนะคือเนี่ยยางดอกเต็มๆคือถ้าท่านใดชอบ Fiesta นะผมว่าคันนี้ก็ดูไม่เลวนะครับนะ เดี๋ยวผมหาเบอร์โทรให้นะครับ คันนี้ก็ติดต่อผู้ขายเนี่ยนะครับอันนี้ครับ เบอร์โทรเขานะครับ 0955462528 นะครับ ถ้าท่านสนใจนะครับเขาเป็นรถเต็นท์นะ Wish Motor นะครับผม คันต่อไปเลยครับ คันต่อไปเนี่ยเป็น Nissan Cefiro ครับผม คันนี้เครื่อง 2,000 เลขไมล์ 201,000 ครับ ขายอยู่ที่ 89,000 บาทครับผม 89,000 บาท Cefiro เนี่ยก็เป็นเขานิยมเอามาแต่งซิ่งนะครับ มันแรงนะ Cefiro ก็มันแรงแล้วก็มันทนนะครับ ก็รถมันก็เป็นรถค่อนข้างมีอายุหน่อยนะครับทำจากเหล็กนี่คือทรงเขาเนี่ยดูดิ เป็นทรงยาวนะครับ ทรงคล้ายๆรถแข่งนะ เขาชอบเอามาแต่งซิ่ง เพื่อนผมมีคันหนึ่งแต่งซิ่งอยู่วิ่งแรงมากครับ 200 สบายๆนะคันนี้ ข้างในครับผม ข้างในคันนี้ก็จะเป็นสีนี้นะครับ เขาเรียกว่าสีเบจนะครับผมเรียก ก็สภาพค่อนข้างสวยงามครับ เกียร์ออโต้นะครับ Cefiro คันนี้ติดจอไว้ด้วยครับผม ก็ข้างในเนี่ยถือว่าดูหรูพอสมควรเลยครับเนี่ย แล้วก็จุดเด่นของเขาอีกอย่างหนึ่งนะครับ เนี่ยเขามีข้างหลังที่ค่อนข้างกว้างนะ Cefiro นะครับ นี่ครับผมตัวเครื่องยนต์นะ ผมไปให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไปไม่ทันก็อยากดูเพิ่มก็อยากดูเพิ่มเติมอยากดูช้าๆก็กดหยุดเอาได้นะครับผม ก็สีก็ยังสวยอยู่ครับผมคันนี้นะ นี่ ครับตามภาพนะครับ ก็รายละเอียดรถนะครับ ก็ เซฟิโร่นะครับ นี่ครับผมเดี๋ยวผมเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเขา 0818904700 นะครับ ก็คันนี้เป็น เขาเรียกอะไร รถเต็นท์นะครับเนี่ย เต็นท์เขา individual นะครับ ก็เป็นเชื้อเพลิงของเบนซินนะครับ สีน้ำเงินนะ คันนี้ก็ ท่านใดสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับ คันต่อไปเลย เสียเวลาเดี๋ยว คันต่อไปเนี่ยเป็นกระบะครับผม เป็นไททันของ Mitsubishi นะครับ ก็คันนี้เลขไมล์แค่ 150,000นะครับ เครื่องก็ 2,400 นะครับ นี่นะครับ ผมให้ดูประมาณ 3 วินะ ภาพหนึ่งนะ แล้วก็ ผมก็จะพูดไปด้วยนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็กดหยุดเอาได้นะครับ สีนี้ถือว่าสวยอยู่นะสำหรับผมนะ สีเงามากครับผมคันนี้ ก็สภาพรถเนี่ยถือว่าดีมากนะ เป็นกระบะที่แบบเฮ้ยไม่มีรอยชนไม่มีอะไรเลย เจ้าของน่าจะใช้งานถนอมอยู่ครับ ถือว่ากริปมากนะ เนี่ย เนี่ยไม่มีรอยไม่มีอะไรเลย ถือว่าค่อนข้างดีนะ ผมก็เลยสนใจ ข้างในเนี่ยสวยนะครับ โทนเนี่ยเป็นขาวขาวดำนะสลับกัน ก็เป็นกระบะที่ข้างในเนี่ยดูมีราคานะผมว่าไททันเนี่ย ปี 2013 ครับคันนี้ ก็ราคาโอเคครับ พอฟังนะ นี่ครับผมข้างหลังนะ เป็นตอนครึ่งครับผมคันนี้ ก็ใส่ของได้เยอะครับสำหรับใช้ทำงานสภาพยังดีครับผมคันนี้ เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรก็คือ 099 ครับ 368 5567 ครับผม ก็ติดต่อไปได้นะครับ Wish Motor ครับผม คันสุดท้ายนะครับเป็น CRV ครับผม CRV 169,000 บาทครับผม คันนี้เครื่อง 2,000 เลขไมล์ 140,000 ก็ CRV นะครับ รถใหญ่นะครับ CRV เนี่ย กว้างขวางนั่งสบายครับผม รถครอบครัว สีสวยมาก นะ เงามาก เงากริบเลยดิ เฮ้ย เงาวับมากเลยอะ นี่ครับผม ไอ้ CRV รุ่นนี้ยางสำรอง ล้อสำรองเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อยู่ข้างใต้นะ นี่ครับผม ข้างหลังครับ ก็ไปช้าๆนะครับ นี่สีนะครับ ค่อนข้างสวย นี่ครับ CRV เนี่ยข้างหลังกว้างมากครับผม นั่งสบาย ไปไหนสะดวก 5 คน สบายๆ ไม่อึดอัดแน่นอนครับคันนี้ ก็สภาพเบาะยังดูดีอยู่นะครับ นี่ โอเคครับผม มาข้างหน้านะครับ มีที่วางแขนนะครับผม ดู ความหรูหราของเขานะครับ ข้างหลังเก็บของได้เยอะมากเนี่ย เอ้ย เอาแบบผมนั่งได้ 2-3 คนเนี่ย จริงๆ คือใส่กระเป๋าได้หลายใบมาก CRV เนี่ย แล้วก็เป็นประตูเปิดอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเปิดแบบเปิดขึ้นนะ นี่เขาเปิดข้าง แต่ว่าเปิดข้างก็มีข้อดีของเขาอีกแบบนึงก็เราก็ใส่ของสะดวกกว่านะผมว่า ก็เลขไมล์อยู่ที่ 140,000นะครับคันนี้ ก็สภาพเครื่องยนต์ครับผมสวยงามนะ ข้างในครับติดจอไว้เรียบร้อยนะครับ ก็คอนโซลสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็กว้างมากครับผม CRV นะ มีช่องเก็บของให้ด้วย นี่ครับผม ผมถือว่าดูหรูมากนะครับ CRV เนี่ยก็เป็นรถครอบครัวนะเขาเรียกว่ารถครอบครัวสำหรับ ไปเที่ยวกับครอบครัวอย่างเงี้ย อ่ะ เบอร์โทรนะครับ 0993685567 นะครับ เป็นเต็นท์เดียวกันกับเมื่อกี้นะครับ ก็ผมไม่รู้เป็นเต็นท์หรือเป็นบริษัทเขานะก็สนใจก็โทรหาเขาได้นะครับ ก็ท่านใดชอบนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ผมจะส่องรถและเอารถเจ๋งๆ มานำเสนอทุกท่านครับผม อยากดูแบบไหน อยากดูราคาเท่าไหร่ บอกผมได้ครับผม ผมหามาให้ครับผม ไปก่อนครับ สวัสดีครับ